แม่งรู้ว่าชีวิตแม่งไม่เคยง่ายตั้งแต่เด็ก เช้า ตื่นขึ้นมา ตื่นตั้งตี 5 6 โมงตื่นมาทำเพื่ออะไร อย่าพูดคำหยาบสิต้องตื่นมาทำอะไร ตื่นมาเต้นกระดอกกระแดกเต้นไปเต้นมา เสร็จอาบน้ำแต่งตัวเสร็จทำกับข้าวกินข้าวไปทำงานเสร็จเวลาอิสระนะอ่ะดูเวลาอิสระ อิสระจริงๆหรอมันอิสระจริงๆหรออิสระตรงไหนต้องมาล้างจานล้างจานที่ทำกับข้าวไว้ตอนเช้าล้างกระทะล้างกระทะไม่พอต้องล้างเตาแก๊สเช็ดเตาแก๊สให้ไม่มีคราบน้ำมันชีวิตอะไรมันจะยากขนาดนี้ฮะเรื่องง่ายๆนะทำเป็นไหมไม่พอถ้าวันไหนมีแรงมีแรงมีแรงซักผ้าต่อซักผ้าผ้าเนี่ยซักมันทุก3 วันซักมันตลอดทำไมมันไม่เคยหมดสักทีไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆว่าก็ซักตลอดทำไมผ้ามันไม่เคยหมดไม่พอ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นซื้อมาเพราะคิดว่าแม่งเดี๋ยวแม่งจะแบบนำทางไปเองไปง่ายไม่เวลามันติดขัดเนี่ยมันไม่ไปตามใจที่เราต้องการเนี่ยต้องทำไงต้องขยับมันต้องใช้มันสรุปใช้ไม้กวาดกวาดง่ายกว่าไหมต้องมาคอยจัดท่าจัดทางให้อีนางหุ่นยนต์เนี่ยดูดิอยู่ที่เดิมเนี่ยมา5 นาทีแล้วไปตรงอื่นบ้างไปตรงอื่นบ้าง ซื้อแพงๆก็ไม่มีตังค์ก็ซื้อกลางๆซื้อกลางๆก็ดูดิขยับได้ทีละนิดทีละนิดเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก ต่อนะไม่พอ อยากจะล้างระเบียงวันนี้วันอาทิตย์จริงๆต้องทำความสะอาดระเบียงนะเพราะว่านกมาขี้ไม่รู้ทำไมขี้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยล้างทุกอาทิตย์เลยระเบียงอะล้างทุกอาทิตย์เนี่ยขี้นกเนี่ยล้างทุกอาทิตย์ก็ไม่รู้ทำไมมันล้างเราเหลือเกินจะมาขี้ทุกตลอดไม่เคยสะอาดล้างเข้าไป วันนี้เหนื่อยน่าจะไม่ได้ล้างและปล่อยมันมันอยากจะอยู่อย่างนี้ก็ปล่อยมันปล่อยมันไปเลย แต่ก็มีความสุขนะเวลามันมาร้องเพลงอะไรเงี้ยมันแบบดูต้นไม้จุกจิกจุกจิกให้เราฟังก็ว่ามันไม่ได้ปล่อยมันอันในเมื่อ มันอยากมาเที่ยวให้เราชื่นใจมันก็ฝาก ของที่ระลึกไว้ก็ปล่อยมันไปไม่พอ เป็นคนที่แบบ ระเบียบน้อยมาก เป็นคนที่ไม่มีระเบียบเลยเป็นคนที่แบบอะไรก็คือต้องแบบว่าไม่ได้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นได้เลยวางไปเลยวางส่งๆไม่มีคำนั้นสำหรับฉัน ไม่รู้เป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้แต่งหน้าเสร็จ บางคนเขาก็จะกองไว้เพราะว่ามันแต่งตลอดแต่งอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมไม่จำเป็นต้องมาเก็บเข้าที่เข้าทางเนี่ยจะมีแค่หวี2อันเนี้ยที่มันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าหวีเสร็จแล้วก็ไปทำงาน ทุกอย่างทาเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ อันนี้ก็ต้องเก็บเข้าที่ แปรงก็ต้องเก็บเข้าที่ ลิปก็ต้องเก็บเข้าที่ ห้ามวางเรี่ยราด แต่เวลาแต่งเนี่ยเรี่ยราดมากเลยนะ อยู่อย่างนี้เต็มไปหมดเลย แต่พอแต่งเสร็จปุ๊บทุกอย่างต้องเก็บเข้าที่ ถ้าไม่เข้าที่นี่คือไม่ได้เลย นอกจากว่าวันนั้นรีบมากรีบแล้วรีบสุดๆมีธุระต่ออะไรอย่างนี้ ก็คือ แต่กลับมาปุ๊บต้องเก็บให้เป็นระเบียบ ซึ่งไม่เข้าใจจะเก็บทำไมในเมื่อตอนเช้าเดี๋ยวกูก็แต่งต่อชุดเดิมเหมือนเดิมแบบเดิมเลยนะ ไม่พอ พับผ้าซักผ้าเสร็จพับผ้าพับผ้าไอ้ผ้าที่มันแบบ ไม่รู้ว่ามันจะซักหมดเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่พอไอ้พับเนี่ยยังไม่มีเวลาจะพับเลยเนี่ยไม่รู้ทำไมมันถึงเยอะแยะอะไรขนาดนี้ไม่เข้าใจ เมื่อวานก็เหนื่อยมากเมื่อวานก็พับผ้าพับผ้าเก็บเสื้อในกางเกงในก็ต้องให้เป็นระเบียบเข้าที่เข้าทางแบบนี้ ทางที่จริงๆมึงอยู่ในตะกร้าเดี๋ยวกูก็จับมาใส่แต่มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้จริตเรามันไม่ได้จริงๆต้องพับแล้วก็ไปกองอยู่เหมือนเดิมสุดท้ายก็ ซักพับอยู่ในตะกร้าไปเลยจบกูจะพับทำไมมันเหนื่อยวะกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เนี่ยไม่เข้าใจเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าได้เชื้อใครติดเชื้อใครมาไอ้แบบที่มันจะต้องแบบอยู่อย่างเงี้ยเป็นระเบียบเป๊ะไม่มีนะที่บ้านไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> ไม่รู้ได้เชื้อใครมา อะไรก็ต้องเข้าที่เข้าทางทุกอย่างเลยนะคะอ่ะรองเท้าก็ต้องอยู่รองเท้านะถุงเท้าก็ต้องเป็นถุงเท้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะถุงเท้าก็ต้องมีพื้นที่ของเขาถุงเท้าก็ต้องอยู่ถุงเท้านะจ๊ะ รองเท้าก็ต้องรองเท้านะ ไม่ได้นะน้ำแดกน้ำกินกูยังต้องมีที่ให้น้ำกินอยู่ เหนื่อยไหม ถามจริงเหนื่อยไหมชีวิต เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเหนื่อยอะไรเบาๆ <laughs> เบามาก <sighs> ใครใช้ชีวิตได้ง่ายกว่านี้ช่วยบอกทีค่ะว่าทำยังไงให้ชีวิตมันง่ายหรือว่าถ้าใครเนี่ยใช้ชีวิตได้ยากกว่านี้อีกเนี่ยบอกทีนะคะจะได้เป็นกำลังใจนะจะได้เหมือนเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยยังมีคนที่ใช้ชีวิตยากกว่ากูอีกนะตื่นเช้ามาทำงานรับลูกค้าคุยกับลูกค้ายิ้มล่าเริงตกเย็นมาก็ต้องล่าเริงเพราะว่าเครียดไม่ได้ถ้าเครียดแล้วตัวเองนี่ก็จะดูแก่ดูไม่มีความสุขต้องหาอะไรทำต้องมีกิจกรรมต้องร้องเพลงในแอป มั่งเต้นแบบออกกำลังกายดุกดิกให้แบบจิตใจมันล่าเริงบ้างอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนบ้าง ซักผ้าก็ซักเองไม่ได้จ้างนะคะ กวาดก็กวาดเองไม่ได้จ้างแม่บ้านอะไรนะคะล้างห้องน้ำก็ล้างเองต้องล้างทุกอาทิตย์ ต้องล้างทุกอาทิตย์ของทุกอย่างต้องวางเหมือนเดิมเป๊ะให้เป็นระเบียบยกเว้นที่ทำไม่ได้อย่างเดียวคือกระจกแม่งสูงไงเตี้ยไงเห็นไหมเนี่ยล้างไม่ถึงไงล้างได้แค่นี้ไงถ้ากูทำได้กูก็ทำแล้วกูปีนออกมาลื่นไงลื่นหัวแตกตายเป็นไงอยู่ห้องคนเดียวไม่มีคนช่วยเนี่ยทุกอย่างนะ อะไรที่วางไม่เข้าที่นี่ไม่ได้เลยปวดหัวเลยปวดหัวทันทีหัวในสมองขึ้นปี๊ดขึ้นปี๊ดเลยไม่ได้ไม่ได้แล้วของทุกอย่างก็ต้องมีพร้อมมีสำรองหมด คือไม่เข้าใจอยู่คนเดียวมึงจะมีสำรองอะไรเยอะแยะขนาดนี้อยากรู้ใช่ไหมว่ามีสำรองยังไงเดี๋ยวพาไปดูของสำรอง นี่จ้ะ แปรงสีฟันสำรองเข้าไปสำรองเข้าไปไม่รู้จะเป็น10อันเนี่ย10อันเนี่ยมึงจะสำรองอะไรฟันก็มีอยู่ฟันเดียวสำรองเข้าไปแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดยี่ห้อเดียวไม่ได้ต้องมีหลายยี่ห้อ ทำไมกลัวเชื้อโรคอะไรขนาดนั้นไม่เข้าใจชีวิตมากเลยกลัวเชื้อโรคอะไรทิชชู่ทิชชู่มีทำไมต้องเยอะแยะหน้ากากมีทำไม อุ้ยเนี่ยกาแฟมีทำไมเยอะแยะไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ นี่น้ำหอมชอบความหอมใช่ไหมกลิ่นปรับอากาศก็ต้องมีสำรองสไลด์ก็ต้องสำรองทุกอย่างต้องมีของสำรองหมดเป็นคนกลัว กลัวอะไร กลัวเผื่อแบบว่า <laughs> อยากจะใช้ขึ้นมาแล้วมันไม่มีให้ใช้มันหาไม่เจอ ไม่เข้าใจจะกลัวอะไรขนาดนั้นในเมื่อเซเว่นก็อยู่แค่ตรงนี้โลตัสก็อยู่แค่ตรงนี้อะไรหมดเดินลงไปซื้อก็ได้แล้วต้อมจะซื้อมากองทำไมที่ห้องให้มันเยอะแยะ โอ้ย อ่ะหุ่นยนต์ยังไม่จบอ่ะดูไปลูกดูไปดูไป เหนื่อยเนาะชีวิตอ่ะใครบอกว่าใช้ชีวิตมันง่ายไหนใครมันใช้ชีวิตง่ายนักบอกทีดิมันใช้ยังไงให้มันง่ายบอกหน่อยเถอะนี่ขนาดรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยสบายกว่าคนอื่นเยอะแล้วนะยังรู้สึกว่าเหนื่อยเลยในแต่ละวันเนี่ยบางทีก็หมดพลังนะอ่ะ <laughs> วันนี้ก็หมดพลังไปกลับมาถึงก็หมดพลังและสลบ แต่คือมันแบบนอนไม่หลับจะนอนยังไงก็นอนไม่หลับพยายามนอนเล่นนะนอนไม่หลับต้องตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะไปอาบน้ำล้างหน้าก็เลยต้องมาบ่นบ่นนิดนึงเผื่อว่าบ่นแล้วมันจะเหนื่อยข้างในมันจะเหนื่อยเหมือนเราได้ปลดปล่อยเหมือนเราได้บ่นแล้วเราก็จะนอนหลับ เขาบอกว่าถ้าพูดกับคนอื่นไม่ได้ก็ให้พูดกับตัวเองถ้าบ่นกับคนอื่นไม่ได้ก็บ่นกับตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะนอนหลับเอง เอาความเครียดออกไปเดี๋ยวรับพลังงานบวกเข้ามาเอาพลังงานลบทิ้งไปก่อนนะคะ น่าจะบ่นเสร็จแล้วแหละวันนี้น่าจะเหนื่อยพอแล้วน่าจะเต็มที่แล้วอ่ะ เต็มที่แล้วก็ไป ได้